ปาด หนึ่งครับ สอง สาม สี่ สี่แต้มครับพี่น้อง นี่ครับ พูนะพูนะนี่ก็แม่น เบิ่งเบิ่งนะโอ้เบิ่ง ดอกเบิ่งนะครับบักใหญ่เลยไข่บักใหญ่เลย โอ้นี่ครับ โอ้สองครับสามครับ แต่ว่ามื้อนี้มันเริ่มอันนี้คักเนาะ อู้ถุงหนึ่งเลยครับพี่น้อง บ่ว่าจะถุงหนึ่งหรือสองปาด โอ้ ของแท้ตัวครับนี่ ปาดสองถุงพี่น้อง <laughs> เมื่อยแห้งมาผม หมูหวาน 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 <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมครับเนมนอนนาครับผม มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไป หาเห็ดเผาะครับ หาเห็ดเผาะ ผู้นี่ครับเป็นผู้จักผู้ซื้อว่าหยังครับ <laughs> แต่ว่ามันบ่ได้สั้นคือจังทุกคลิปของผมที่ผมเคยลงไปเนาะครับเนาะเพราะว่าผมมา ผู้คนละลูกกัน กับบ่ค่อยเซียนบันไดครับพี่น้องเดี๋ยวจังไดกะไปรับชมน้ำกันครับผม จังไดกะก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับ เด้อไปเลยครับพ่ออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ มาผู้เดียวทายผู้เดียวครับ นี่ขอใส่มือก่อนครับ ครัวหาใส่ซ้อนครับซ้อนอยู่เฮือนแหละครับพี่น้อง นี่ครับงามๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องดอกนึงครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อครับเด้อท่านเดี๋ยวอยากเคลียร์ครับพี่น้อง นี่ อู้เห็นบ่ครับทดสอบสายตาเด้อ คุณนะครับปาดหลายครับ นี่ครับก็ยังน้อยครับพี่น้อง อู้มึงเนี่ยพี่น้อง อู้ได้สามดอกครับมึงนี่ สองครับแต้มนี้ได้สองครับผม ดอกหนึ่งครับพี่น้อง อู้ดอกนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ เบิ่งบรรยากาศด้วยครับผม นี่ครับพี่น้อง มาครับมาหาเห็ดเพาะนำกันอู้เห็นอีกแล้วครับ อู้เบิ่งนะครับ อู้นี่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  เคลียร์บ่คักปานใดเด้อครับผมบ่ค่อยเซียนเห็ดเพาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ เห็นแล้วครับ อู้เบิ่งในพี่น้องมาทดสอบสายตามาเคลียร์ในเด้อผู้ใดเคลียร์จริงๆนี่ก็มาผู้เดียวก็ ถ่ายอู้มึงนี่ มึงนี่มึงนี่ เคลียร์ไปกับพ่อไปน้ำครับใส่มือเด้อครับขออนุญาตครับผม ตัวนี้มันเป็นฝายครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เบิ่งก่อน อู้นี่เลยครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ จักแต้มครับพี่น้อง อู้ เอาสองแต้มกับพ่อครับมองนี่ครับพี่น้อง มีหมูหวานมานำครับ ลูกน้องครับ หมูหวาน ตัวแม่ครับ เพศแม่ ตัวนี้ นี่ครับ บรรยากาศ คนกับมาหาหลาย คุณครับพี่น้อง มีคนอยู่หมองทางพุ่น อู้ผมเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง อู้เบิ่งในเบิ่งในเบิ่งใน อู้เห็นจากดอกครับ ทดสอบสายตานะครับ นี่ครับนี่ครับนี่อันนึงพร้อม เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็แมนครับพี่น้อง นี่ก็แมน นี่ก็แมน อู้ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ใส่มือครับ นี่ก็แมนครับพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ ยื่นมือเขามาเก็บนำกันครับ ผู้นี่ก็คนมาหลายครับ อู้นี่ครับ อู้สองครับ สามครับ หนึ่งดอกครับ สองครับ พี่น้อง สามครับ สามแต้มครับ แต้มหนึ่งครับ อู้ ดอกนี้ดำขนาด เล็บผมก็ดำ มาครับ เขามาเคลียร์น้ำกันครับผม นะครับ ดอกหนึ่งครับ อู้พี่น้องพี่น้องครับ ปาดมึงเนี่ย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 ครับพี่น้อง อู้มึงเนี่ยมึงเนี่ย อู้เดี๋ยวเคลียร์ไว้ก่อนเคลียร์ไว้ก่อน มึงครับ นี่ก็แมนครับ ขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมึงนี่กองไว้ก่อน เบิ่งครับ อู้ จักดอกเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งนี่อีก พู้นนะ พู้นนะ พู้นนะครับ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ครับ อู้ ครับ หลายแต้มเลยครับพี่น้อง อันนี้ หนึ่ง ห้าแต้มนะครับ หก เจ็ด เจ็ดครับพี่น้อง มาครับ มาหานำกันครับพี่น้อง นี่นำหมู่นี่หลายแฮง เบิ่งครับ บรรยากาศ บรรยากาศก็มีคนมาหาหลายอยู่ครับ อู้ อู้ พี่น้องครับ เบิ่งนี่ครับ ปาด หนึ่งครับ สอง สาม สี่ สี่แต้มครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็แม่นครับ เอาไว้ก่อนครับ เคลียร์ไว้นำกันครับ สองแต้มเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ สองนะครับ สามครับ เคลียร์ไว้ก่อนครับ เคลียร์ไว้นำกันครับพี่น้อง สามแต้ม ขอโทษเด้อครับเด้อ คันเฮ็ดจั่งบ่ถืกใจพี่น้อง มาผู้เดียวครับ อู้ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เก็บเอาเลย นี่ หนึ่ง สอง สามครับ อู้ สี่ครับ สี่ สี่ เดี๋ยวผมขวัดเห็นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมขวัดเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่ครับ กระยางน้อยครับพี่น้อง นี่ แต้มหนึ่งครับพี่น้อง อู้ งามครับพี่น้อง ดอกนี้ สองแต้มครับ มาครับ เข้ามาเคลียร์นำกันครับผม โอ้ นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้ครับ โอ้ ดอกน้อยมันครับ นี่ครับ โอ้ สามครับ สามครับพี่น้อง นี่ครับ สามกับดอกนี่แหละครับพี่น้อง สามดอกครับ มาครับ เขามาเคลียร์นำกันครับผม อู้ นี่ดิครับ นี่ดิ แต่ว่าดอกหน่อยจังหน่อยครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะ ดอกยังหน่อยจังหน่อยครับ เอาคือเก่าครับ อึดครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ เขามาเบิ่งนำกันใกล้ๆครับผม ดอกมันใหญ่เลยครับ มีอีกบ่ครับ ลุ้นนำกันนะครับเด้อ อู้ นี่สองแต้มครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง อู้ อู้ ขวดออกมาหลายแฮง นี่ครับ อู้ ขาดครับพี่น้อง อู้ นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ่เซียน ขอใส่มือดีกว่า ใส่ซ้อนอย่าขาดครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ทดสอบสายตาเด้อครับเด้อ ถ่ายผู้เดียวครับพี่น้อง มาผู้เดียวก็ยากแน่ เบิ่งนะครับ มีดอกกระเจียว โอ้ย บ่แม่นดอกกระเจียว โอ้ แม่นอยู่ครับพี่น้อง ดอกกระเจียวป่า คันเคลียร์คักๆก็สิได้อยู่ นี่ดิ นี่ดิ พี่น้อง มาครับ ผมสิพาเคลียร์ครับผม ยื่นมือเข้ามาเคลียร์ซอยผมหน่อยเด้อ มาผู้เดียว โอ้ นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิครับ นี่ดิครับ นี่ดิ เห็นบ่ครับ ทดสอบสายตาเด้อครับเด้อ นี่ครับ โอ้ งามๆเลย โอ้ นี่เด้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่เนาะ ย่านหมวกผมบัง ผมเอียงหัวออกให้ดีกว่า นี่ครับ นี่ นี่ อู้ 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 เบิ่งนี่ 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 อู้ แฮงขวดแฮงหลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้ห้าแต้มแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะ ห้าแต้มแล้ว โอ้ นี่ดี นี่ดี นี่ดีครับ หกแล้ว จักดอกครับ ลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเคลียร์ให้เบิ่งครับ ใกล้ๆนี่แหละครับ อู้ ดอกเดียวโดดๆเลยครับพี่น้อง อู้ อู้ ทางล่างมีอยู่ครับ แต่ว่าขาดครับพี่น้อง เบิ่งครับ คนหลายแฮง ป๊าดครับพี่น้อง มีแต่คนมาหา เอาครับ มันอยู่ในดิน บ่ได้โผล่ดินพอปานใด ไผเก่ง ไผได้ ไผตาดีนี่ครับ พี่น้อง จักดอกเนาะ เห็นดอกหนึ่ง อุ้ย สองครับ สอง นี่ครับ มาใกล้ๆก็สิมีอีกอยู่ผมว่า นะครับ เขามาเคลียร์นำกันครับผม โอ้ นี่ดีครับ นี่ดีครับ อ๋อ โอ้ มึงนี่ครับ มึงนี่ โอ้ ขาด โอ้ ขอโทษหลายๆครับ เห็นบ่ครับ นี่ หนึ่งครับ สองครับพี่น้อง สามครับ สามดอกน้อยๆครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับผม นี่ครับ หนึ่งดอกครับพี่น้อง เคลียร์คักๆ นี่ดีครับ นี่ดี เห็นไหมครับ สองครับ ต้องเคลียร์คักๆ โอ้ นี่ดีครับ นี่ดีครับ เห็นไหมครับ สามครับ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเด้อ มาครับ ขอมาหานำกันครับผม มาผู้เดียวบ่แข่งกับไผครับ นี่ดิ สองแต้มครับพี่น้องอันนี้ สองแต้มน้อยๆครับ ไปครับไปล่าน้ำกันต่อครับ บ่วะครับมาแต่ทางไหนวะเขา
โอ้มาแต่บัวขาว
โอ้มาแต่บัวขาวพุ่นบ่ครับพี่น้อง
แมน
โอ้ครับมีคนเพิ่นมาหา ขอเบิ่งน้ำได้บ่ครับ
หมดได้
ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
จ้าบ่หลายดอกค่าเบิ่ง20 บาท
<laughs> ผมก็เพิ่งมาคือกันนะครับ
บ่ มาหาถ่ายคลิปบ่
แม่นครับโอ้นี่ครับ อันนี้ดอกหนึงอันนี้ครับ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ครับโอ้ในอันนั้นบ่
ไหนอันนั้น เออ
โอ้บ่หน่อยแล้วอันนี้
เอาไป
เต็มกระยังครับพี่น้อง ป๊าดเพิ่นหมานแฮง
กำลังสิเต็มกำลังสิเต็ม
โอ้มันหมานนะครับเด้อ บ่มีผู้ใดเห็นเบิดคู่ดอกดอกเนาะ
บ่บ่บ่
<laughs> อยู่ในขี้ดินพุ่น
เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
แม่นครับ
ใครอยากได้หลายก็หาเอาหลาย
ป๊าดครับพี่น้องเบิ่งนี่เด้อครับ โอ้เห็นอยู่สามในครับ เบิ่งทดสอบสายตาครับ เห็ดมันถืกฝนครับเคลียร์หลายมันกับ ยันถืกดอกมัน นี่ครับ ป๊าดครับสามดอกครับ ไปครับหาน้ำกันต่อครับผม โอ้พี่น้องครับพ่อเลยครับ สองครับสามครับผม มาครับขอมาเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง หนึ่งครับ สองครับพี่น้อง สามครับ ข้างๆก็มีครับ อาจจะบ่เห็นเนาะสี่ เดี๋ยวผมคว้าหาให้เบิ่งครับ สี่แต้มครับผม ใกล้ๆครับ อู้เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่พี่น้องแหงเคลียร์แหงลงมาหลาย โธ่ อู้ขาดครับพี่น้องอันนี้ ตรงนี้มันขาดแบบนี้เลย อู้นี่ดีครับนี่ดีนี่ดี น้อยๆครับ น้อยๆก็เอาครับ มันอึด อู้บ่น้อยบ่น้อยอันนี้บ่น้อย อู้มึงนี่มึงนี่ เห็นบ่ครับ นี่ เคลียร์เบิ่งข้างๆเลยครับ อู้นี่เด้ เด้ เด้ ปาดลามครับลามปาดโธ่ งามแท้อันนี้ขาวเป็นแว่นอยู่แต่แซ่บเด้ ยำดังเปาะเปาะ นี่ครับเขามาเคลียร์นำกันครับ เห็นยังบ่ครับ พี่น้องเบิ่งซอยในเด้อคันผมบ่เห็นดอกใดก็ทักท้วงเลยเด้อ นี่ งามๆครับตรงนี้อีกเลยนี่ มีแต่ดอกหน่อยมันครับ โอ้โอ้นี่ดินี่ดินี่ดิ นี่ครับ เคลียร์ไปแห้งพ่อด้วยครับหาลังหม่อง มาครับเบิ่งข้างๆน้ำกันครับนี่ อู้นี่ดิครับนี่ดินี่ดิมีดอกกระเจียวพร้อมครับนี่ ดอกกระเจียวเถา อุ้ยดิครับ หนึ่งดอกสองดอกเห็นบ่ครับพี่น้อง สองดอกน้อยๆครับ ก็น้อยพูด <laughs> เปิดหานำกันเห็นบ่ครับ ขาวๆหนึ่ง ขออนุญาตเคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ทางพี่ เห็นดอกเดียวครับ เห็นไข่หนึ่งครับพี่น้อง ขอโทษด้วยครับเด้อคันว่ากล่องสั่น มาครับขอมาหานำกัน เบิ่งนี่ แปลนครับแปลน คนก็หลาย บ่ต้องย่านหลงครับอู้นี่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 เด้ครับนี่เด้นี่เด้ เห็นบ่ครับทดสอบสายตา เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม อู้ดอกเดียว ว่ามันสิหลายสองครับสองสอง ลองเคลียร์เบิ่งครับ ผมใส่ตะกร้าอย่างเดียวเด้อครับเด้อมาอู้นี่ดีดีดี สามครับสาม อู้สี่สี่ครับสี่สี่สี่โอ้ย ดอกน้อยแต่ไปทางไปใส่เลย โอ้ดอกน้อยพุ่นครับดอกที่สี่เอาครับเคลียร์มันแล้วก็เอามันโหลด โอ้ ครับ เขามาเคลียร์นำกันครับผม เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ หมูหวาน หมูหวาน หาซอยแหน่ หาซอยพ่อแหน่ ไปแล้วครับ เพิ่งจะพาขึ้นมาภูเทื่อแรกครับผม นี่ครับ
ได้อยู่ ได้อยู่บ่
บ่ครับ เพิ่งมาหว่างใดนี่ บ่ได้ว่าเอาคักปานใดครับ ได้หลายบ่ครับ ขอเบิ่งนำได้บ่ครับ <laughs> ครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับนี่ ของเอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็มาหา
เทแล้ว
โอ้ มาแต่จักโมงเนาะครับนี่
มาแต่เช้าพุ่นน่ะ
โอ้ มาแต่เช้าพุ่นบ่ โอ้ เทแล้ว มีเทแล้วพร้อมครับ โอ้โห แต่ว่ามื้อนี้มันเริ่มอันนี้คักเนาะ อู้ ถุงหนึ่งเลยครับพี่น้อง บ่ว่าแต่ถุงหนึ่งละสอง ปาด <laughs> โอ้ ของแท้ตัวครับนี่ ปาด สองถุง สองถุงใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ หาครับ คนหลายแม่นบ่ครับ โอ้ย ถึงเวลานั่งพักแล้วครับพี่น้อง เมื่อยแฮง บ่รู้ว่าหน้าตาเป็นจั่งใดล่ะตอนนี้ <laughs> มาก็มาสายครับ มาก็เกือบ 9 โมงแล้วพี่น้อง ได้หลายปานใดกะ โอ้ โอ้ พี่น้องครับ นั่งผิดหม่องครับ <laughs> ขออนุญาตย้ายนะครับ มีแต่มดแดงครับ หวังว่าหม่องนี้สิบ่มีหยังนะครับ หมูหวาน หมูหวาน มาพี่มา มาพี่มา เร็วๆ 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 หมูหวาน มา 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 มดกัดบ่ลูก โอ้ มือพ่อดำ อ่ะ กินก่อนพ่อเลย นั่งลงเร็วๆ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เก่งมาก มือดำเนี่ยนะครับพี่น้อง สิกินแต่ไส้มันบ่ลูก เอาใส่เฮียแล้ว นี่ครับ <laughs> มีหยดจานให้น้ำพร้อม แขวกับบ่ทันได้ปรุงเข้าปานใดครับหมา 4 เดือนครับ 4 เดือน 5 เดือนนี่นะครับ เป็นหมาจรครับ ผมก็เลยเก็บมาเลี้ยง ก็สภาพตามที่เห็นนี่แหละครับ ตอนนี้เริ่มพีออกเริ่มอ้วนออก ให้กินดีครับ มาเร็วๆ มาเด้อครับพี่น้องมาพักเที่ยงนำกันครับ กินได้ขนมปังครับ นี่ครับพี่น้องผลงานอันเล็กๆน้อยๆครับ อาจจะบ่ได้หลายครับขยังกับขยังน้อย แต่ก็ได้แกงหนึงอยู่ดอกผมเบิ่งแล้ว นะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ป๊าดโถดำอึกทึกเลย <laughs> ผมว่างามนี่ครับดำอึกทึกเลยแต่ล้างออกได้เด้อครับนี่ เพราะมันเกิดอยู่ในขี้ดินมันก็ต้องเป็นจั่งซี้อยู่แล้ว ไปครับ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง <laughs> เมื่อยแห้งหมาผม หมูหวาน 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 <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งครับ <laughs> นอนใต้กุกไม้ ครับผม <laughs> ปาดครับพี่น้องปาดผมปาดไปก่อนเลยเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้คือหม่องนี้แล้วล่ะครับหลายสุดตอนนี้ คืออยู่จุ่มกันแห้งครับพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เบิ่งเด้อขออนุญาตใส่มือเด้อครับ เด้อ เบิ่งครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะนี่ก็แม่น เบิ่งเบิ่งเด้อโอ้เบิ่ง ดอกเบิ่งนะครับบักใหญ่เลยไข่บักใหญ่เลย สองครับ โอ้นี่น้อยๆมันสาม พี่ครับพี่ครับ โอ้ สี่ครับสี่ห้า หก อู้นี่ครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ด เคลียร์ลงลึกๆ นี่ครับทางนี้มีอีกบ่ โอ้ รวมทั้งเบิดครับ เจ็ดดอกครับ ดอกใหญ่สามครับ ไข่ใหญ่สามครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันต่อครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับ พี่น้อง เมื่อยแฮงครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งผลงานนะครับ ผลงานก็อย่างน้อยๆนี่แหละครับ พี่น้อง เพราะว่าไปสายครับ เขาเจ้าได้หลายแล้วเขาจั่งไป มาครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับผม